สวัสดีครับ ก็วันนี้กับผม Plern Zone นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Elf Explorer นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนของอ่าระบบของ Pokemon กันนะครับ ว่าใน Pokemon หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็อัปเกรดจุดไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวบอกรายละเอียดกันในวันนี้เลย เดี๋ยวแปลให้ดูนะฮะ โอเคครับผมก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามเกม Elf Explorer นะครับ สามารถรับชมคลิปอื่นๆนะครับผ่าน playlist นะครับใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของระบบของ Pokemon เนาะนี่นี่ Nintendo Switch ว่ะอยู่ที่คอมนะโคตรทันสมัยนะฮะอ่ะโอเคนี่ครับไปที่ Pokemon ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคครับใน Pokemon หนึ่งตัวเนี่ยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับใน Pokemon หนึ่งตัวนะฮะมันสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันไม่คร่าวๆหรอกก็อาจจะเจาะลึกได้แหละนะครับผมโอเคเรามาดูกันในส่วนของจุดแรกเลยแล้วกันนะครับทุกคนจะเห็นแถวล่างนะครับที่มันจะมีคำว่า needs item นะฮะที่มันจะมีคำว่า up หนึ่ง up ห้าไอ้คำว่า up หนึ่ง up ห้าเนี่ยหมายถึงการใช้นะครับไอเทมตรงนี้ไอเทมตัวนี้เรียกว่านะครับเขาเรียกว่า exp candy exp candy เนี่ยหมายถึง exp ที่ไว้อัพไว้อัพเลเวลของ Pokemon โอเคไหมครับเลเวลของ Pokemon เนี่ยนะครับจะสูงสุดได้เท่ากับเลเวลของตัวละครเทรนเนอร์เราเนาะอย่างเทรนเนอร์ผมเลเวลสี่สิบห้าเนาะก็ Pokemon ก็ max สุดคือ สี่สิบห้า เวลาเรายัดเนี่ยมันก็จะมี exp อยู่ สี่ ประเภทนะครับ ก็จะมี exp ที่เป็นพื้นสีฟ้า สีม่วง สีทอง แล้วก็สีแดง สีส้มเนาะ ซึ่ง exp ไม่ได้ต่างกันนะครับ อย่างอันนี้จะได้ หนึ่งร้อย นะฮะ นี่หนึ่งแปดร้อย อันนี้ สามพัน อันนี้ หมื่นหนึ่ง นะครับ เราแค่กดอัปเกรดไปแค่นั้นเอง อันนี้คือจุดแรกที่เราสามารถที่จะทำการอัปเกรด Pokemon เราได้นะครับ ต่อมานะครับ เราไปดูตรงไหนกันนี่ แถวบนนะฮะ แถวบนจะมีคำว่ากุญแจล็อก เห็นไหมครับ จะมีคำว่ากุญแจล็อกกับไม่ล็อกเห็นไหมถ้าเกิดไม่ล็อก ก็สามารถที่จะเอาไปทิ้งเอาไปย่อยได้ แต่ถ้าเกิดเรากลัวเราระแวงเราก็ล็อกไว้ก่อน แล้วก็จะมีข้างบนก็จะมีระดับของ Pokemon ครับ ยู อาร์ เกมนี้ก็จะมีระดับ เอ็น อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ นะครับ ยู อาร์ ก็สีแดงก็คือเป็น tier list ของ Pokemon ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ ระดับ ยู อาร์ แล้วก็จะมีดาว Pokemon เนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่มันจะมีเพชรหนึ่งนะครับตรงนี้ อันนี้หมายถึงอุปกรณ์ถือของ Pokemon เรา เราก็สามารถเอา Pokemon มาใส่อุปกรณ์ได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายไอเทมมากๆเลยนะครับ มันจะอยู่ตู้หลักๆเลยนะ เอาง่ายๆ ผมพูดแบบง่ายๆเลย มันอยู่ตรงตู้นี้ครับ Held Item ตรงนี้นะครับ ปึ้ง โอเคนะประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีวิธีการหาเยอะมากเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเราไปดูกันต่อเนาะแล้วก็ไอเทมตรงนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะอืมเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคต่อมานะครับก็จะมีระบบ evolution นะครับอ่าระบบ evolution เป็นยังไงนี่ครับ เนี่ยการ evo เนาะมันก็เริ่มตั้งแต่ร่างเล็กร่างกลางร่างใหญ่แล้วแต่ Pokemon แต่ละตัวนะครับมี Pokemon แตกต่างอ่าประเภทกันออกไปนะครับอย่างเงี้ยอย่างลิซาดอนผมก็สามารถที่จะทำ Mega ได้เป็น Mega X Mega Y นะครับก็ใช้หิน Mega แล้วก็กด สวมใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยเราแค่กดสวมใส่นะแล้วก็ evo ในแมทในฉากนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีคำว่า follow ตัวนี้ที่มี Pikachu วิ่งอันนี้คือการให้ Pokemon เราเดินตามหลังนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะเราก็สมมติเราจะให้ลูคาริโอ follow เราเนี่ยมันก็มีลูคาริโอโผล่มาข้างหลังแต่ว่าต้องไปอยู่ข้างนอกนะ อยู่ในบ้านมองไม่เห็นนะฮะโอเคเนาะผมก็ให้ follow กันต่อ โอเคตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเขียนว่ากล่องนะครับจะเป็น Pokemon มันเขียนว่า Fairy Box ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการเอา Pokemon จากคลังมาใช้งานจากตัวเราไปเก็บในกล่อง ก็ Fairy Box จะเก็บได้สามสิบกล่องสามสิบตัวนะครับกล่องหนึ่งนะครับประมาณนี้ ต่อมาเราไปดูกันในส่วนของอ่าตรงกลางกันบ้างตรงนี้ก็จะมีส่วนของเพศนะครับเพศ Pokemon เรานะครับแล้วก็มีในส่วนของธาตุบอกว่าเป็น Pokemon ธาตุอะไรนะครับมันก็จะมีตารางธาตุให้เราเห็นนะครับอันนี้คือตารางธาตุนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับกับการเล่นเกม Pokemon เกมเรามี Pokemon ทั้งหมดสิบแปดธาตุนะฮะเราก็ดูเลยว่า Pokemon ธาตุไหนตีสองเท่าตีหนึ่งเท่าตีครึ่งหนึ่งตีไม่เข้าเออมันมีบอกก่อนนะเพราะนั้นเนี่ยสังเกตพฤติกรรมแล้วก็สังเกตธาตุ Pokemon ให้ดีด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าสเปซี่นะครับก็คือในส่วนของค่าพลังของ Pokemon ตัวนั้นๆนะครับอ่าอันนี้ง่ายๆเลยโปรไฟล์นะครับอันนี้ก็จะสามารถดูได้นะครับว่าน้ำหนักส่วนสูงนะครับ ไอ ดี ของ Pokemon ประเภทของ Pokemon แล้วก็รายละเอียดต่างๆเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การจับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ส่วน อ่าสเปซี่นะครับเขาเรียกว่าสปีชีส์แล้วกันสปีชีส์ก็คือค่าพลังของ Pokemon แหละมันก็จะบอกเลยว่าอ่าพลังรวม Pokemon ที่ห้าร้อยสามสิบสี่อันนี้รู้สึกว่าเหมือนมันจะอ้างอิงจากโปเกเด็กของฐานเกม Pokemon หรือเปล่านะไม่แน่ใจมันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยข้อมูลหลักๆของมันเนี่ยจะเป็น Pokemon โจมตีสายเวทเป็นหลักมีความเร็วร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีส่วนของ move นะครับแล้วก็นิสัยใจคอนะครับ พฤติกรรมกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับอ่ะต่อมานะครับเราไปดูกันที่ ช่องถัดไปช่องสีเหลืองจะเป็น ability นะครับก็สำหรับ Pokemon เนี่ยมันสามารถที่จะเรียนรู้ ability ได้นะครับอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดเรียนรู้ ability bash นะฮะเขาบอก ability bash เนี่ยเมื่อเลือดลดนะครับจะตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็เอาไอเทมมาเรียนรู้ได้มันจะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับที่เป็นก้อนสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะเวลาเรากดใช้งานก็จะมีเปอร์เซ็นต์การที่ไม่สำเร็จด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ อ่าถ้ามี ability passive หรือเขาจะเรียกเป็น passive skill ก็ได้นะครับผมตัวนี้ อ่ะโอเค แล้วก็จะมีคำว่า nature นะครับ nature ตรงนี้ก็คือนิสัยของ Pokemon นะครับ อันนี้ดูให้ดีนะฮะ เราต้องดูพฤติกรรมหรือดู Pokemon ของเราก่อนนะครับ ว่า Pokemon เราเป็นประเภทโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ทำการที่จะอ่า reset นิสัยได้โดยใช้ไอ้ไอ้ไห convert honey เนี่ยนะครับ ก็หาได้จากในเกมมาแหละ หรือจะเป็นคริสตัลก็ได้นะครับผมตรงนี้นะ อ่ะผมวาร์ปมาที่ Arena City นะครับ เนี่ยเขาจะเป็น เอ็น พี ซี เกี่ยวกับ Nature ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับนิสัยของ Pokemon นะฮะ อ่ะต่อมานะครับก็จะมี Attribute นะครับ ก็คือแถบ Ability ณ ปัจจุบันเลย Pokemon เรานะครับ มีค่าพลังเท่าไหร่บ้างนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของคำว่า obtaining นะครับ สีฟ้าฟ้าน้ำเงินข้างล่าง เขาจะบอกเลยว่าอ่าเราได้ Pokemon ตัวนี้มานะครับอ่าสิบสี่ วันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เล่นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้คือส่วนแรกเลยนะครับ แค่โปเกเด็กเท่านั้นนะครับโปเกเด็กอย่างเดียวนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของแท็บ skill นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ น้องๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมช่วยแปลให้ ในส่วนของ skill นะครับ Pokemon หนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะมี skill อยู่ สี่ skill นะฮะ ซึ่ง skill ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบ skill ไหน แต่ว่าผมจะแนะนำให้ดูในส่วนของอ่า skill ที่มันจะมีคำสั่งว่า power เห็นไหมครับ P P O W E R เนาะ power hit P P power หมายถึงท่าโจมตีความแรงนะครับ แล้วก็ hit ก็คือความแม่นยำ พี พี ก็คือจำนวนการใช้ อย่างเช่น Ancient Power ของผมเนี่ยความแรง หกสิบ hit หนึ่งร้อย คือไม่มีพลาดนะฮะ แล้วก็ พี พี คือ ห้า สามารถใช้ได้ ห้า ครั้ง Pokemon สามารถเรียนรู้นะครับทักษะเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการกดคำว่า Text ตรงนี้นะครับ เป็น disc สีทองนะครับ เราสามารถที่จะหานะครับในส่วนของ disc นะครับ นี่คือ disc skill นะฮะที่ Pokemon เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากจะเรียนรู้ skill Fire Blast นะฮะ เราก็ไปหา disc Fire Blast มาเรียนได้ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอามาใช้กับ skill ไหน แล้วก็จะมีคำว่า move ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่า Pokemon ของเรานะฮะ เรียนรู้ skill อะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นเลเวลห้าสิบนะครับ ผมจะปลดล็อก Sunny Day ห้าสิบห้า Hurricane อะไรประมาณเนี้ยหกสิบห้า มี skill Overheat นะครับ เราก็สามารถที่จะรู้ skill ล่วงหน้าได้ หรือแม้กระทั่งนะครับ เราจะอยากจะกลับมาใช้ skill เก่าๆแล้วก็กด recall ได้นะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะง่ายๆเนาะ แล้วก็ skill เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อ่ะนี่หน้าต่าง skill คือจบนะ ต่อมานะครับมันจะมีหน้าต่าง Quality นะฮะ หน้าต่าง Quality เนี่ยนะครับคืออะไร หน้าต่าง Quality ก็คือการตีบวก Pokemon นั่นแหละนะฮะ อย่างตอนเนี้ยณปัจจุบันผมเป็นอ่า Fire สีฟ้าบวกสอง ถ้าเกิดเราตีอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็นสีม่วงบวกหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตีบวกก็จะมีทองนะครับ ก็จะมีส่วนของสร้อยสีต่างๆ ตามจำนวนเลย แล้วก็จะมีหิน Step Stone นะครับ แล้วก็กดตีบวกได้เลยจบ แค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับ ทุกๆการตีบวกค่าพลังโดยรวมของ Pokemon ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า individual นะครับ individual stat นะครับ ก็จะเป็น stat ส่วนบุคคลส่วนตัว เราสามารถที่จะทำการ reset ได้โดยการใช้ไอเทมชิ้นนี้แคปซูลนะครับ อันเนี้ยหาได้ในเกมหาได้เยอะมาก มีวิธีหาแคปซูลมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ วิธีเลยเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ทำการเรียนรู้นะครับ แล้วก็อ่า re stat ได้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเหมือน max สุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ แล้วก็กด re ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ re ไป อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนจำค่า skill นี้ไว้นะครับ อย่างเงี้ย สี่ สอง แปด สามร้อย นะครับ มาดูว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะฮะ เห็นปะมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ attribute ability ตรงนี้ด้วย มันเชื่อมโยงกันนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะโอเค นี่ครับ เราสามารถหาไอเทมต่างๆได้จาก เอ็น พี ซี ต่างๆ ตรงนี้ อันนี้ครับ พวก Bottle Cap ก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดทะลุค่าพลังนะฮะ ต่อมานะครับ ไปดูกันที่ Star นะครับสำหรับ Star เนี่ยนะครับก็คือการอ่าอัพดาว Pokemon นั่นแหละนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นอ่าผมเป็น Pokemon สีฟ้าบวกสอง เราอยากจะทำสี่ดาวนะครับ เราก็หาเศษของ Pokemon นะครับ มาอัปเกรดแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะฮะ เงื่อนไขในการอัปเกรดดาวเนี่ยมันจะเขียนอยู่เลยว่า สี่สิบห้าทับสามสิบ หมายถึงเราอะเลเวลสี่สิบห้า แต่การอัพดาวเนี่ยนะครับเขาจะให้อัพอยู่ที่เลเวลสามสิบ อะไรประมาณนี้ โอเคเนาะ การอัพดาวนี่มีผลนะ ตรงนี้นะ ต่อมานะครับช่องสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือช่อง Base Point นะฮะ ในส่วนของช่อง Base Point เนี่ยก็คือการอัปเกรดนะครับอ่าในส่วนของค่าพลังนะครับ ให้มันบวกเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะ มันจะใช้ในส่วนของไอ้ผลเหมือนเบอร์รี่ตรงนี้นะครับ ในการอัปเกรดนะฮะผมตรงนี้ ซึ่งค่าพลังเนี่ยมันต่างกัน อย่าง เอส พี เนี่ยจะใช้ผลอะไรอะ Pomeg Berry นะฮะ เอ ที เค นะครับ ใช้เป็นอ่า Crafty Berry นะฮะ แล้วก็ Def จะใช้เป็นอ่า Colus Berry นะครับ Special Attack ใช้เป็นอ่า Hondew Berry นะครับ Special Def นะครับ ใช้เป็น Grepa Berry นะครับ แล้วก็ Speed นะครับ ใช้เป็นอ่า Tomato Berry นั่นเองนะครับ ก็ทำการอัปเกรดไป โอเค หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หน้าต่าง Pokédex ยาวมาถึง Base Point นะครับผม อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจระบบเกี่ยวกับ Pokemon นะครับ การอัปเกรดนะครับ รายละเอียดของ Pokemon กันนะครับ รวมถึงการวิวัฒนาการต่างๆด้วยนะฮะ โอเค ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Elf Explorer นะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.